ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ยายสาย หญิงชราผมขาวโพลน อาศัยอยู่เพียงลำพัง ในกระต๊อบร้างมานาน ผู้คนล่ำลือว่าเธอเป็นปอบที่เคยกินหลานตัวเองเมื่อสิบปีก่อน ค่ำวันหนึ่ง เด็กชายหนุ่มชื่อเด่น ซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี เขาแอบเข้าไปพิสูจน์ความจริง แต่กลับพบกับความจริงที่เลวร้ายเกินจินตนาการ เอ็งเคยได้ยินไหม เรื่องยายสาย หญิงชราที่กินเนื้อคนในหมู่บ้านของพวกเรา สิบปีก่อนหลานของยายหายตัวไป เจอแต่ซากลำไส้ที่กองทิ้งไว้ในบ้านของแก เด่นถือไฟฉาย เดินลุยป่าพงไพร เขามองเห็นกระท่อมผุๆอยู่ลิบหลี เปิดประตูไม้เสียงดังเอียด เด่นมองไปที่รูปถ่ายเก่าๆของยายสายกับเด็กผู้ชาย มีเสียงกระซิบเบาๆลอยมาว่า
หิว ข้าหิวเหลือเกิน
ไฟฉายส่องไปเจอเงาคน ผมหยิกยาวขาวโพลน ก้มหน้ากินอะไรบางอย่างอยู่ ยายสายเงยหน้าขึ้น ปากเปื้อนเลือด ดวงตาขาวโพลน แสยยิ้มและพูดขึ้นว่า
อาหารของข้ามาถึงที่เลยหรือ
เด่นผงาถอยหลังล้มลง เหงื่อไหลหายใจหอบ ยายสายค่อยๆยืนขึ้น เธอตั้งท่าทีที่จะกระโจนเข้าหาเด่น พวกเพื่อนๆเห็นอย่างนั้น เขาวิ่งหนีทันที เสียงกรีดร้องของเด่นดังไปทั่วป่า ดังลั่นบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมาเจอไฟฉาย ตกอยู่หน้าบ้านของยายสาย พวกเขาเดินเข้าไป เห็นแต่ความว่างเปล่า แต่ที่ผนังไม้ในบ้านมีข้อความเขียนด้วยเลือด ภาพตัดมาที่บ้านของเด่น แม่ของเด่นร้องไห้หา ในป่ารกร้างท้ายหมู่บ้านที่ติดอยู่กับบ้านของยายสาย มีชาวบ้านเห็นแกเดินอยู่เงียบๆในป่าช้า เสียงกระซิบของยายสายช้อนขึ้นมาอีกครั้งว่า
หิว ข้าหิวอีกแล้ว
หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ